I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สบายหูดากกับโปเมาซอนกับลิเวอร์พูลแชมป์กลุ่มทะลุงลินลิวน็อกเอาท์ยูโรปาลีกแมนยูร้องจากสิได้เจอกันอยู่บ่ละครับพ่อแม่พี่น้องในศึกยูโรปาลีกแมนยูถึงกับขาสั่นมีคลิปให้ได้ชมด้วยนะครับในประตูที่ลิเวอร์พูลทำได้ถึง4ลูกนะครับหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรายังร้อนแรงนะครับทำผลงานได้ตามเป้าหมายในเกมนี้โมเมดซาลาห์ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับยอดเยี่ยมกระเทียมดองพ่อแม่พี่น้องเป็นสถิติอีกแล้วนะครับสำหรับโมซาลาห์แถมคนนี้ก็โปเหมาคนเดียว2เม็ดพาทีมไล่ถลุงลิน 4-0 หวานเจี๊ยบขาดว่ามันขี่ใส่ลวดมุนอีปีอุยปุยเบิดพ่อแม่พี่น้องมุนว่ามันจำเขาก็ปนมุนหมีตีแหลกเบิดเอาหยังมามุนอีกแล้วนะครับเกมลุกสุดโหดจริงๆนะครับหวนชิวชัยเก็บเพิ่มไปเป็น12แต้มจากการลงสนาม5นัดตีตั๋วเข้ารอบน็อกเอาท์ในศึกยูโรปาลีกพร้อมชิวแชมป์กลุ่ม E ได้สำเร็จนะครับทำให้เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดมึงอย่าตกลงมาในฟุตบอลยูโรปาลีกเด้อได้หวดกันคักๆพ่อแม่พี่น้องรับรองว่าขาสั่นแน่นอนนะครับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของเราแอดมินก็มีคลิปไฮไลท์การทำประตูของหงแดงลิเวอร์พูล4ลูกมาให้ชมกันนะครับไปเมืองกันโลดครับพ่อแม่พี่น้องจวดอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้อง ลิเวอร์พูลขึ้นนำ 1-0 นะครับจากหลุยส์ดิอาร์ตในนาทีที่ 11 ครับดูครับการประสานงานกันนะครับของลิเวอร์พูลนะครับมงอย่างนี้ครับโอ้โหสวยจริงๆครับหลุยส์ดิอาร์ตพุ่งมงเข้าไปครับนำ 1-0 นาทีที่ 11 หงแดงยังร้อนแรงต่อเนื่องครับนำเป็น 2-0 ในนาทีที่ 14 ครับจากกัตโปครับดูลูกนี้ครับการประสานงานซาร่ายกมาแอสซิสต์ให้อย่างสวยครับ 2-0 ในนาทีที่ 14 หงแดงยังร้อนแรงต่อเนื่องนะครับมา 3-0 ในครึ่งหลังนะครับนาทีที่ 50 จากซาร่าซัดจุดโทษไม่เหลือซากครับซาร่าโหดจริงๆปิดท้าย 4-0 นะครับจากโคดี้กัตโปนะครับเป็นการยิงลูกที่ 2 ของตัวเองในเกมนี้ครับจากการเล่นโต้กลับเร็วนะครับเปลี่ยนจากรับเป็นรุกแล้วดูครับกัตโปล็อก1จังหวะซัดลูกนี้เรียบร้อยครับเด็ดขาดจริงๆจบเกมนะครับลิเวอร์พูลเอาชนะลินไปได้4-0นะครับเหมือนกับซ้อมเกมรุกจริงๆนะฮะท่านผู้ชมดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะฮะก็ยังก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเจอร์เก้นคล็อปบอกแหละครับว่าเกมนี้ต้องชนะเท่านั้นนะครับและต้องการ3แต้มเพื่อการันตีผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จนะครับโดยไม่ต้องไปเหนื่อยในเกมสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมณตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับก็เข้ารอบเป็นอันดับที่1นะครับ เล่นไป5นัดมี12คะแนนนะครับเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายนะครับ ส่วนเกมนี้นะครับตลอด90นาทีนะฮะแม้ว่า ทีมของเรามีความเฉียบคมนะครับแต่ถ้าหากมีความเฉียบคมมากกว่านี้สกอร์น่าจะไหลไปถึง 5-6-0 เลยนะครับท่านผู้ชมโอกาสเยอะมากนะครับแต่ว่าก็ชนะ 4-0 ถือว่าสวยงามนะครับโดย3แต้มสำคัญสำหรับเป้าหมายก็จบลงได้ด้วยดีนะครับก็เป็นแชมป์กลุ่ม E นะครับ ก็ไปรอในรอบน็อกเอาท์รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับต้องชื่นชมผู้เล่นอย่างเควินเคลเลเฮอร์จาเรลคอนซาฮาวิเลียตและวัตารุเอนโดและโคดี้เกโปที่เป็นตัวสำรองแล้วก็ทำได้ดีเลยนะครับในเกมนี้ทุกคนนะฮะ เล่นได้ดีทุกๆคนเลยนะฮะโดยเฉพาะโคดี้เกโปรู้สึกประทับใจเอเลียตนะครับเอนโดด้วยในเกมนี้ทั้งคู่เป็น key man ในแดนกลางและอย่างยอดเยี่ยมจริงๆทำงานหนักนะฮะ สองคนเนี่ยช่วยให้ลิเวอร์พูลขับเคลื่อนได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับการเคลื่อนที่ของเอเลียตและเอนโดนั้นอันตรายเลยทีเดียว รวมไปถึงความยอดเยี่ยมของเควินเคลเฮอร์ด้วยนะครับจังหวะที่เซฟมหัศจรรย์ในการเซฟ ลูกยิงของลิน 2-3 ครั้งนะครับโดยเจ้าตัวแสดงเห็นแล้วนะครับว่าเขาก็ทำได้ดี ในจังหวะการยืนตำแหน่งที่ดีปฏิกิริยาที่ยอดเยี่ยมนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ชื่นชมทุกๆคนเล่นได้ดีในเกมนี้นะครับก็ผ่านเข้ารอบไปได้อย่างสวยงามนะฮะท่านผู้ชม หงแดงหูผึ่งยูเวนตุสพร้อมขายฟาเดริโกเคียซ่าออกจากทีมในปีหน้าทำการข่าวการเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลว่าเคียซ่าอาจจะเป็นตัวแทนของโมซาลาห์อัปเดตข่าวการย้ายทีมที่น่าสนใจเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับและมีรายงานว่าณตอนนี้ทางด้านของสโมสรยูเวนตุสนั้นอาจจะกำลังมองถึงความเป็นไปได้ในการที่จะปล่อยตัวฟาเดริโกเคียซ่าส่วนหน้าทีมชาติอิตาลีออกจากทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะปีหน้าโดยข่าวลือที่ออกมาว่าลิเวอร์พูลนั้นคือหนึ่งในทีมที่เฝ้าติดตามสถานการณ์ของฟาเดริโกเคียซ่ามาอย่างใกล้ชิดนะครับและอาจจะมีความเคลื่อนไหวในเดียวนี้ในทันทีถ้าหากทางยูเวนตุสตั้งใจที่จะปล่อยตัวศูนย์หน้ารายนี้ออกจากทีมไปจริงๆนะครับ โดยมีรายงานนะครับว่ายูเวนตุสเตรียมรับข้อเสนอสำหรับฟเดริโกเคียซ่าในปีหน้าโดยมีข่าวลือว่าลิเวอร์พูลสนใจปีกทีมชาติอิตาลีรายนี้และตอนนี้ประเด็นที่เกี่ยวกับอนาคตของเฟเดริโกเคียซ่านั้นก็กำลังถูกพูดถึงในวงกว้างว่ายูเวนตุสกำลังจะปล่อยตัวยอดกองหน้าระดับโลกรายนี้ออกจากทีมจริงหรือไม่ แม้ว่าที่ผ่านมานั้นนะครับเจ้าตัวอาจจะยิงประตูไม่ได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกับสมัยที่ยังค้าแข้งอยู่กับฟิออเรนติน่าแต่ก็ถือได้ว่ากองหน้ารายนี้นะครับยังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีและในฤดูกาลนี้เคียซ่าก็ยิงไปแล้ว4ลูกกับอีก2แอสซิสต์ในทุกรายการให้กับทีมเบียงสโคเรนีทั้งที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ ACL และกลับมาลงสนามได้ไม่นานนะครับโดยทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ตกเป็นข่าวว่ากำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าชั้นยอดเพื่อที่จะเข้ามาแทนที่ของโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่ตกเป็นข่าวว่ามีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้เลยและย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของเฟเดริโกเคียซ่านั้นก็ถือได้ว่าเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถที่เพียงพอที่จะเข้ามา แบกรับตำแหน่งปีกขวาของลิเวอร์พูลต่อจากโมเมดซาลาห์และการที่ยูเวนตุสพร้อมขายเคียซ่าออกจากทีมในปีนั้นก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจในตัวของศูนย์หน้ารายนี้อย่างแน่นอนนะครับโดยณตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่าทางยูเวนตุสนั้นได้ตั้งค่าตัวของเคียซ่าเอาไว้ที่เท่าไหร่กันแน่แต่จากการประเมินราคาดูแล้วคาดการณ์กันว่าขั้นต่ำน่าจะอยู่ที่ประมาณ60 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยซึ่งถือได้ว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลและรับได้นะครับสำหรับนักเตะที่เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่26 ปีและถูกยกย่องว่าเป็นกองหน้าระดับโลกไปเป็นที่โดดแล้วในช่วงที่ผ่านมาแต่ที่นั้นกับหลายฝ่ายก็มองว่าเฟเดริโก เคียซ่านั้นอาจจะเอาตัวรอดในพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่เพราะที่มันมาก็ดูเหมือนว่านักเตะชาวอิตาลีนั้นน้อยคนมากนะครับที่จะประสบความสำเร็จในศึกพรีเมียร์ลีกดังนั้นเฟเดริโก เคียซ่าจึงกำลังถูกตั้งคำถามว่าจะไปได้สวยกับลิเวอร์พูลหรือไม่ในฐานะตัวแทนของโมซาลาห์ มานูโคเน่แจ้งกับต้นสังกัดแล้วนะครับว่าต้องการย้ายทีมโดยมีลิเวอร์พูลกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราณตอนนี้ครับกำลังตกเป็นข่าวว่ากำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่ไว้ใจได้เข้าสู่ทีมในตลาดหน้าหนาวนี้หลังจากที่ในตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลได้ประเมินแล้วนะครับว่าตำแหน่งกองกลางตัวรับนั้นกำลังเป็นจุดอ่อนของทีมและมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องแก้ไขจุดบกพร่องดังกล่าวนี้โดยด่วน โดยก่อนหน้านี้นะครับลิเวอร์พูลก็กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านของเคเฟนทูราม และในวันนี้ทีมหงแดงก็กำลังมีข่าวกับมานูโคเน่ฉะนั้นก็ทำให้หลายฝ่ายมองว่านักเตะทั้งสองรายนี้ก็ได้กลับมาตกเป็นเป้าความสนใจของลิเวอร์พูลอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นนะครับลิเวอร์พูลก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะทั้งสองคนนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแต่การย้ายทีมนั้นตอนนั้นมันไม่เกิดขึ้นนะครับโดยล่าสุดนั้นนะครับก็เป็นไปตามการรายงานจากสปอร์ตบิลนะครับสื่อชื่อดังในเยอรมนีก็ได้เอามาตีข่าวว่ามานูโคเน่นั้นนะครับกำลังตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลและมิดฟิลด์ตัวรับชาวฝรั่งเศสรายนี้ก็ได้บอกกับทางโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคต้นสังกัดของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าต้องการย้ายออกจากสโมสรโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่ได้มีการระบุกรอบเวลาที่ชัดเจนว่ามานูโคเน่นั้นต้องการย้ายออกจากโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคในช่วงตลาดหน้าหนาวหรือว่าช่วงตลาดซัมเมอร์หน้ากันแน่ โดยเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นนะครับลิเวอร์พูลก็มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่อยากจะได้ตัวมานูโคเน่มาร่วมทีมแต่ตัวของนักเตะได้รับบาดเจ็บหนักเสียก่อนนะครับจนทำให้การย้ายทีมนั้นมันไม่เกิดขึ้นและในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนั้นทางลิเวอร์พูลนั้นก็พร้อมแล้วนะครับที่จะกลับมาไล่ล่าตัวมานูโคเน่เข้าสู่ทีมอีกครั้ง และการที่จู่ๆตัวของนักเตะรายนี้ก็ได้แจ้งกับทางต้นสังกัดของตัวเองไปแล้วว่าต้องการย้ายทีมดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเจรจาเบื้องหลังกันเสร็จสิ้นไปแล้วไปเป็นที่เรียบร้อยจนทำให้ตัวของมานูโคเน่กล้าที่จะแจ้งกับทางสโมสรเรื่องการขอย้ายทีมแต่ถึงนั้นก็ยังไม่มีการยืนยันว่าสโมสรที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้มานูโคเน่ได้ตัดสินใจขอย้ายทีมในครั้งนี้จะใช่ลิเวอร์พูลของพวกเราหรือไม่ อย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคยังไม่ได้อนุมัติเรื่องการขอย้ายทีมของมานูโกเน่แต่อย่างใดและน่าจะเรียกตัวนักเตะรายนี้เข้ามาพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวเสียก่อนฉะนั้นทำให้ในตอนนี้ทางโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคนั้นก็ยังไม่ได้ตั้งราคาขายมานูโคเน่อย่างเป็นทางการออกมาแต่อย่างใด แต่ถึงนั้นก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าค่าตัวในการย้ายทีมของมานูโกเน่ครั้งนี้นั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 40-45 ล้านปอนด์ซึ่งนั่นก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าลิเวอร์พูลจะใช่ทีมที่กำลังติดต่อกับมานูโคเน่ใช่หรือไม่และทีมหงแดงนั้นจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะรายนี้อย่างเป็นทางการในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้หรือไม่แต่ก็เชื่อได้ว่าถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวมานูโคเน่เข้าสู่ทีมได้แล้วแล้วก็กองกลางของลิเวอร์พูลนั้นก็จะต้องแข็งแกร่งขึ้นแบบทันตาเห็นอย่างแน่นอนนะโอ้โหพร้อมจวดครับพ่อแม่พี่น้อง มาแต่ใสอีกพ่อแม่พี่น้องลิเวอร์พูลค้นพบเป้าหมายใหม่บิลลัสเอลส์คานอตดาวรุ่งจากสโมสรแก๊งที่ถูกยกย่องว่าเป็นดาวรุ่งที่ดีที่สุดของทีมชาติเบลเยียม สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราก็ตกเป็นข่าวว่ายังคงมองหาการเสริมทัพผู้เล่นดาวรุ่งอายุน้อยฝีเท้าดีเข้าสู่ทีมอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ได้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญให้กับลิเวอร์พูลในอนาคตนะครับโดยณตอนนี้ดูว่าทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังมองหาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวทางด้านของบิลลัสเอลส์คานูสนะครับกองกลางดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมจากสโมสรแก๊งทีมดังในลีกของเบลเยียมเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้โดยทางลิเวอร์พูลมองว่าผู้เล่นรายนี้คือกองกลางที่สมบูรณ์แบบและจะก้าวขึ้นมาสร้างชื่อในเวทีระดับโลกได้แน่ในเร็วๆนี้ซึ่งนั่นทำให้ทางลิเวอร์พูลนั้นมีความคิดที่จะรวบหัวรวบหางดาวรุ่งรายนี้เข้าสู่ทีมโดยด่วนนะครับก่อนที่คู่แข่งทีมอื่นจะขยับตัวตามได้ทันโดยตามรายงานนี้มาจากคอร์ดิเรเล่เดลโลสปอร์ตนะครับสื่อชื่อดังสัญชาติอิตาลีก็ได้ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้ทางด้านของเอลส์คาโนสกำลังตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของยูเวนตุสทีมดังในลีกกัลโชเซเรียอิตาลีร่วมกับเคเฟนตัวรามแต่ถึงนั้นในดีลการย้ายทีมของเอลส์คานุสกองกลางดาวรุ่งในวัย 19 ปีรายนี้ก็ยังมีสโมสรลิเวอร์พูลตามมาให้ความสนใจในตัวของผู้เล่นรายนี้แข่งกับทางด้านยูเวนตุสเหมือนเดิมโดยทางลิเวอร์พูลนั้นนะครับพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอในดีลการย้ายทีมผู้เล่นรายนี้แข่งกับทางยูเวนตุสหลังจากที่มีการเปิดเผยค่าตัวในการย้ายทีมออกมาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเอลส์คานุสนั้นมีค่าสัญญาสุดถูกนะครับเพียงแค่ 16 ล้านปอนด์เท่านั้น โดยเอลคานุตนั้นถูกยกย่องว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าของทีมชาติเบลเยียมและเป็นนักเตะกองกลางดาวรุ่งที่ดีที่สุดของเบลเยียมณเวลานี้และที่สำคัญเอลคานุตเป็นกองกลางคนสำคัญของสโมสรแก๊งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่19 ปีเท่านั้นซึ่งนั้นสามารถพิสูจน์ความสามารถผู้เล่นรายนี้ได้เป็นอย่างดีและณตอนนี้นอกจากลิเวอร์พูลกับยูเวนตุสแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีอีกหลายสโมสรชื่อดังในยุโรปนะครับต่างก็กำลังขยับตัวในเดี๋ยวนี้แล้วด้วยเช่นเดียวกันโดยการกล่าวว่าช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้เราอาจจะได้เห็นการย้ายทีมของเอลส์คานุตเข้าสู่ต้นสังกัดใหม่แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะใช่สโมสรลิเวอร์พูลหรือไม่แต่ถึงนั้นสื่อจากฝั่งอิตาลีรายนี้ก็ไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะให้ความสนใจที่จริงจังในดีลของเอลคานุตและอาจจะถูกจับให้มาเป็นข่าวเชื่อมโยงกันเท่านั้นนั่นเพราะว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลมีผู้เล่นกองกลางอยู่ภายในทีมแบบเหลือเฟืออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นฮาวิเลียตเคอร์ติสโจนไรอันสกาเปนแบงที่เป็นกองกลางดาวรุ่งซึ่งนี่ยังไม่นับรวมกองกลางตัวอาวุโสอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกสบอสไลที่เป็นกองกลางตัวจริงของลิเวอร์พูลณเวลานี้ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าหากเอลส์คานุตย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลจริงๆแล้วก็อาจจะไม่สามารถแจ้งเกิดภายในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลได้เลยและอาจจะกลายเป็นดาวดับในทันทีดังนั้นการเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับทางด้านของเอลส์คานุตนั้นอาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะโอ้โห ปล่อยให้เด็กเติบโตโมฮาเหม็ดซาลาห์ปรามแฟนลิเวอร์พูลอย่ากดดันโดมินิก โซบอสไลแฟนหงส์อย่ากดดันโมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับสตาร์ดังของลิเวอร์พูลของเราเรียกร้องให้สาวกเดอะค็อปนะครับอย่าไปกดดันโดมินิก โซบอสไลมิดฟิลด์ดาวโจรมากจนเกินไปชี้นักเตะเพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมไม่กี่เดือนฉะนั้นปล่อยให้เขาเล่นแบบสบายๆและแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมานะครับกัปตันทีมชาติฮังการีย้ายมาร่วมทีมในยุคแผงมิดฟิลด์ชุดใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยได้รับโอกาสสวมเสื้อเบอร์ 8 ตำนานของหงส์แดงและสร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพจนตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในแข้งขวัญใจของบรรดาแฟนบอลเดอะเรดทั่วโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะสาวๆนะครับกรี๊ดกันตรึมอย่างไรก็ตามนะครับซาลาห์ยังให้แฟนบอลลิเวอร์พูลอย่าเพิ่งรีบร้อนคาดหวังในตัวของโดมินิก โซบอสไลมากจนเกินไปจนทำให้นักเตะต้องแบกรับแรงกดดันแต่อยากปล่อยให้เขาค่อยๆพัฒนาจนสามารถปรับตัวเข้ากับการเล่นในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เขาเริ่มต้นได้อย่างดีเยี่ยมแต่ผมก็ไม่อยากให้แฟนบอลไปพยายามกดดันเขาปล่อยให้เขาเล่นและสนุกกับฟุตบอลของเขาจากนั้นก็ให้เขาแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาเราไม่ต้องบอกเขาว่าจะเป็นคนนั้นหรือคนนี้เพราะเขายังเด็กเขาเพิ่งมาย้ายอยู่กับลิเวอร์พูลไม่กี่เดือนนี่เองนะจ๊ะ ถ้าเขาเล่นดีเขาก็เล่นดีด้วยตนเองมันก็เป็นแค่นั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลก็เคยทำแบบนี้กับผมมาก่อนนะจ๊ะจำได้อยู่บ่และตอนนี้ผมก็เห็นมันอีกครั้งความคาดหวังเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และมันทำให้นักเตะต้องเจอกับแรงกดดันด้วยดาวเตะทีมชาติอียิปต์ระบุทิ้งท้าย 2มาตรฐานรอกันอีกนานพรีเมียร์ลีกกำหนดวันพิพากพิจารณาคดีแมนซิตี้รอดูกันยาวๆรอดูกันยาวๆไปเลยนะครับหลังจากสื่อเปิดเผยว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำหนดแล้วในช่วงเวลาไต่สวนคดีแมนซิตี้หลังละเมิดกฎการเงินไปถึง115คดีพรีเมียร์ลีกนะครับและสโมสรแมนซิตี้ตกลงช่วงเวลาที่จะทำการไต่สวนพิจารณาในคดีที่เรือใบสีฟ้าละเมิดกฎการเงินกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยจะมีขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงในเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนปี 2024 ตามการรายงานจากเดลิเมลสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีพรีเมียร์ลีกอ้างว่าแมนซิตี้ทำผิดกฎทางด้านการเงินถึง115 คดีระหว่างปี 2009 ถึง 2018 โดยที่หากถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงแล้วนั้นก็มีโอกาสที่จะเจอบทลงโทษได้หลายแบบอย่างเช่นการโดนริบแชมป์การถูกตัดแต้มและการโดนขับออกจากลีกเป็นต้น เดลิเมลเปิดเผยนะครับว่าการไต่สวนพิจารณาคดีอาจจะใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษจะมีขึ้นในช่วงปลายปีหน้าต่อคณะกรรมการอิสระของพรีเมียร์ลีก และคาดการณ์ว่าการตัดสินจะออกมาต้องรอจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2005 เลยทีเดียวก่อนหน้านี้นะครับนิกเดอะมาร์กนะครับทนายความทางด้านกีฬาชื่อดังเคยแสดงความเห็นเอาไว้ว่าคดีละเมิดกฎการเงินของแมนซิตี้คงต้องใช้เวลานานกว่าในการตัดสินคดีจะเสร็จสิ้นผมเคยทำงานในคดีเกี่ยวกับการควบคุมการเงินของดาร์บี้เคาน์ตี้กับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มาแล้วโดยทั้งสองทีมนั้นเกี่ยวข้องกับ2ข้อหาที่ลือว่าทำผิดกฎมาเป็นระยะเวลาราว2ปีและหลังจากมีการตั้งข้อหาแล้วนั้นมันก็ต้องใช้เวลาราว1ปีกว่าที่จะคดีนี้จบลงด้วยเหตุผลนี้ผมจึงไม่แปลกใจอะไรเลยถ้าหากกระบวนการรอบนี้จะกินเวลานานกว่านั้นในระดับหนึ่งเมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่ามีการตั้งข้อหาถึง115ข้อหาภายในช่วงเวลา14ปีนับรวมช่วงเวลาที่แมนซิตี้ถูกตั้งข้อสงสัยว่ากระทำความผิดไปจนถึงช่วงเวลาที่พรีเมียร์ลีกใช้ไปในการสอบสวนเดอะมาร์คเผยนะฮะตอนนี้พรีเมียร์ลีกโดนกดดันอย่างหนักมากนะฮะในเรื่องการตัดสินคดีของแมนซิตี้ให้เร็วขึ้นหลังเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วตัดสินให้เอเวอร์ตันโดนหักไปถึง10แต้มโดยมีผลในทันทีนะครับจากความผิดฐานละเมิดกฎการเงินนะครับโอ้โห สรุปก็คือกรอบระยะเวลาเบื้องต้นจะมีการตัดสินอีก2ปีข้างหน้านะจ๊ะท่านี้ยังไม่รวมถึงกรณีฝ่ายจำเลยขอเลื่อนเลื่อนนั่นเลื่อนนี่เลื่อนนัดอีกในการพิจารณาคดีตามกรอบที่สามารถทำได้ดังนั้นคดีนี้ยาวครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะผมเถ่าไปกว่านี้ก็ได้ครับถึงจะตัดสินพ่อแม่พี่น้อง มหาอำนาจตัวจริงโรดรี้ตั้งเป้านำแมนซิตี้ยิ่งใหญ่ทัดเทียมลิเวอร์พูล สักวันจะทัดเทียมหงส์โรดี้กองกลางตัวกลั่นของแมนซิตี้เปิดใจสักวันหนึ่งตนอยากมีส่วนช่วยนำทัพเรือใบสีฟ้าก้าวขึ้นมายิ่งใหญ่ทัดเทียมกับลิเวอร์พูลซึ่งประสบความสำเร็จมากมายมหาศาลทั้งในอังกฤษและฟุตบอลถ้วยยุโรปนะครับ ทัพหงส์แดงนะครับได้ขึ้นชื่อลือชาว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ในศึกวงการลูกหนังโลกโดยเฉพาะในอังกฤษพวกเขาพังงาคว้าแชมป์มากมายรวมทั้งแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีถึง 19 สมัยเป็นรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่สมัยเดียวขณะที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับได้แชมป์ถึง 6 สมัยซึ่งก็มากที่สุดในบรรดาสโมสรในสหราชอาณาจักรเป็นต้นขณะที่แมนเชสเตอร์นะครับปัจจุบันได้รับการยกย่องว่าเป็นมหาอำนาจลูกหนังในเมืองผู้ดีในช่วงยุค 2000 โดยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง 7 สมัยขณะที่ฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาก็สร้างประวัติศาสตร์คว้าทริปเปิลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ FA คัพยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างยิ่งใหญ่นะครับโรดี้ยอมรับว่ายังเห็นเรือใบสีฟ้ายิ่งใหญ่เหมือนกับลิเวอร์พูลมากๆลิเวอร์พูลมีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเราแมนเชสเตอร์มันเป็นเรื่องปกติแน่นอนว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมระดับท็อป 2 ท็อป 3 ตลอดกาลในประเทศนี้ดังนั้นมันเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะได้รับการสนับสนุนอย่างที่ทุกคนเห็นกันในวันนี้เราอยู่ที่นี่เพื่อเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์และเป็นส่วนหนึ่งของยุคใหม่ของพรีเมียร์ลีกแน่นอนว่าสักวันหนึ่งจะก้าวขึ้นมายิ่งใหญ่ทัดเทียมลิเวอร์พูลสตาร์ทีมชาติสเปนกล่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งมาริโอบาโลเตลลี่นะครับชี้เป้าอดีตนายใหญ่ลิเวอร์พูลคือกุนซือที่ห่วยที่สุดในชีวิตโค้ชที่เลวร้ายที่สุดมาริโอบาโลเตลลี่นะครับกองหน้าจอมเฉาเมืองพิซซ่าเปิดปากชี้เป้าผู้จัดการทีมที่ห่วยที่สุดที่เคยร่วมงานกันมาด้วยโดยยกให้เป็นอดีตกุนซือทีมหงส์แดงลิเวอร์พูล บาโลเตลลี่นะครับซึ่งเคยค้าแข่งกับแมนซิตี้ย้ายจากเอซีมิลานมาหากินในพรีเมียร์ลีกอีกรอบกับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 16 ล้านปอนด์ราว 720 ล้านบาทในปี 2014 อย่างไรก็ดีนะครับภายใต้การคุมทีมของเบรนแดน โรเจอร์สไตล์อิตาเลียนก็ยิงประตูได้แค่ลูกเดียวจากทั้งหมด 16 เกมในลีกรวมทั้งสิ้นในทุกรายการเขาสอยตะข่ายให้กับหงส์แดงได้แค่ 4 ลูกจากทั้งหมด 28 นัดนะครับกระทั่งปี 2016 นะครับเจอร์เก้นคล็อปถูกดึงตัวเข้ามาคุมทีมบีร็อกและยอดผู้จัดการทีมเชอร์มันก็ตัดสินใจปล่อยให้บาโลเตลลี่ย้ายไปร่วมทีมนี้ในลีกเหมือนหอมแบบไม่มีค่าตัวกระทั่งล่าสุดนะครับกองหน้าในวัย 33 ปีซึ่งย้ายกลับมาร่วมทีมอาดาน่าเดเมียสปอร์ในลีกตุรกีเป็นคำรับที่ 2 ก็ได้เปิดเผยกับสื่อถึงกุนซือที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตอาชีพของเขานะครับเบรนแดน โรเจอร์เป็นโค้ชที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่ผมเคยมีซูเปอร์มาริโอเอ่ยกับทีวีเพลย์ในวันที่ 30 พฤศจิกายนโดยชี้นิ้วไปที่ผู้จัดการทีมชาวไอร์แลนด์เหนือในแง่ของการ train เขาคือเบอร์หนึ่งซึ่งเน้นการครอบครองบอลและการเล่นเกมโต๊ะเล็กแต่ในแง่ของบุคคลเขาคือหายนะทั้งนี้โรเจอร์เคยวิจารณ์บาโลเตลลี่มาแล้วนะครับไม่อาจตอบแทนหงแดงได้หลังถูกดึงมาแทนที่หลุยส์โซเลสสตาร์ทีมชาติอุรุกวัยโดยปัจจุบันกุนซือในวัย 50 ปีกุมเหงียนโชติกทีมยักษ์ใหญ่ของลีกวิสกี้แทนที่ของอังเก้ปอสเตคกูที่ย้ายไปเป็นเจ้านายใหญ่ของสเปอร์สโมสรในลีกอังกฤษนะครับโอ้โห นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมผลงานของลิเวอร์พูลของพวกเราเข้าตาเหลือเกินนะครับก็ค่อยๆยิงถล่มทลายหลายนัดแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยช่วงนี้กินข้าวแซ่บกินหยังเห็ดหยังก็ดีไปเบิดครับพ่อแม่พี่น้องส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจะกลับมาเตะกันในสัปดาห์นี้นะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับมีคิวเปิดรังแอนฟิลด์พบกับทางด้านฟูลแลมนะครับหวานเจี๊ยบอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องในวันอาทิตย์ที่3ธันวาคมนี้นะครับตามเวลาประเทศไทย3ทุ่มตรงนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นช่วงเช้าของวันที่1ธันวาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ